บางอย่างมันมีอย่างอยู่ข้างหลัง ใส่ล้อมันเด้ หื
นั่ง
เอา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 
จากนี่ไป
รถจักร คันใหญ่มาก ปาด มีหมายเลข261อู้ ปาโทปาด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  ตอนนี้นำโชคอยู่สถานีรถไฟ นครราชสีมา อ้าว <laughs> เดี๋ยวมึงแล้ว โอ้ ข้างในน่ะ สวยปะนำโชคมามึงแล้วมามึงข้างในแล้ว ฮะ รถไฟน่ะ ยังกะโหลก
มันบ่มีแอร์มีแต่พัดลม
แมน เอา
บ้าเอ้ย
อู้มันมีกี่จักโบกี้เนี่ย นำโชคนับกันนะ ดี กับบางของครับ บางอย่างมันมีอย่างอยู่ข้างหลัง ใส่ล้อมันเด้ หื
นั่ง
ใส่โซกเด้โซกมันอยู่ใส่
สีแดง
สีแดงๆคือหยังอ่ะ หื
อันนี้บอก
อ่า โอ้คันใหญ่บ่ คันใหญ่บ่ใส่ล้อมันอยู่ใส่ มีหยังแน่อยู่ข้างหลังแน่อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด
ได้
เอาเอาเอา ใหญ่บ่คันนี่ ฮะ
ขึ้นตรง
ขึ้นไปเบิ่งข้างในแล้ว ขึ้นไปเบิ่งดู ขึ้นไปบ่ บรรยากาศดีมาก เย็นสดชื่น เอาเอาเอา เอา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 
จากนี่ไปชัยภูมิ1 ชั่วโมง
เออ เอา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  เต้นแข่งอ่ะแล้ว ดึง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  ดึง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 เอามาเต้นยังไงมาเต้นยังตอนนี้ฮะ
เลยมันเห็นในกระ
โอ้นี่วะ เอาเอาเอา
ไปข้างหน้ากัน
ไป ไปข้างหน้าไปไปไป บรรยากาศชันชาลา บรรยากาศ หน้าสถานีรถไฟมีหัวรถจักรอยู่หนึ่งเครื่อง ไหนนำโชค ใส่ใส่ใส่ ถ้าไปเบิ่งกันอ่ะมันมีอย่างเนี้ย ใส่ใส่เข้าไปใกล้ๆดู เข้าไปใกล้ๆอู้นำโชคตัวเล็กๆนึง อู้หัวรถจักร คันใหญ่มาก ปาด มีหมายเลข261อู้ ปาดโทปาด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  <laughs> ไงวะลูก ใส่น้ำโชคผ้าเมืองกันนะน้ำโชคสีผ้าเมืองหมองไหน
มันเป็นของจริงแน่นี่อ้าวน้องอ่ะ
ใส่น้ำโชคผ้าเมืองกันนะ มีอย่างเนี้ย ใส่ล่างมันอยู่ใส่
มีหิน มีก้อนหิน
อันนี้ถังน้ำมันบ่ ฮะ
มีก้อนหินมีไม้ ไปยัง
ใส่ไปเบื้องข้างหน้าเร็วเร็วเร็ว
กราบกราบ
ฮะ
หัวลาก
เป็นหัวลากมันวะ ไงวะ ใส่ อันนี้มันบ่ได้ใส่น้ำมันแม่นบ่ มันใส่พลังงานไอน้ำอันนี้ มา ข้างหน้าพี่ไหม โชค โอ้ข้างหน้าไหมเนี่ย ขึ้นไปได้พร้อมเด้ นำโชคขึ้นแล้วนี่ขึ้นมังเนี่ย ขึ้นไปแล้ว เออขึ้นแล้ว นี่ขึ้นนี่ มานี่ นี่ จับมานี่
<laughs>
เอาขึ้น จับมานี่ก่อนเออ ขึ้นที่ละคันไป เออ โอ้ขึ้นไป ขึ้นไปแล้ว ขึ้นได้ปะ เอาขึ้นไป ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไป โอ้ อุ้ย ขึ้นไปข้างบนแล้วเออขึ้นไปขึ้นไปลูกเก่งเก่ง เออ โอ้ข้างบนน่ะยางแล้วยางข้างบนเนี่ย ยางมาข้างบน แม่นแล้ว โอ้ นำโชคมากลางๆมากลางๆแล้วให้แม่ถ่ายรูปให้ เออยืนตรงนี้ล่ะ สวย โอ้ถ่ายไปให้ยามั้งแล้วย้ำมาเอกย้ำมากลางๆโอ้นำโชคขี่รถไฟป่ะ คนน่ะขั้นบางไง <laughs>
วันนี้นั่นอยาก
เดี๋ยวพอขึ้นนะ อ่า โอ
เอาเร็วๆขึ้นก่อน
้ อ่า
อ่ะหนึ่งสองสาม
ดูแม่ ดูแม่ไหม แม่
โชคทำให้ดิ
ยิ้มหวาน สองนิ้ว
ลงมาเลย ลงมาสิ
เอาบอก มา อ๋อ แสนดีลงเดี๋ยวพอลงก่อนพอลงก่อน
จำน้องไว้ก่อน อึ๊บ
เออไปมองเติมน้ำมันน่ะ อันนี้ล้อมันลูกนู่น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 เห็นปะ นู่นนู่นข้างบนน่ะ ใหญ่ปะมันขั้นใหญ่ปะ แมน ครับ อู้ ไปไหนแล้ว ฮะ เอานำโชค นำโชคมาบอกส่องแล้วเร็วๆ บายบายกันแล้วบายบาย ฮะ เอา เอากดไลค์กด subscribe นำเด้อ รับมื้อนี้ก็เมียแล้ว โชคเมียแล้ว
เฮ้ย